ประกาศรายชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับผู้เล่น สิบสี่ คนที่จะได้ไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่กรุงอังการ่าประเทศตุรเคีย รายชื่อมีดังนี้นะครับ มือเซต หนึ่ง พรพันธ์เกิดปราดพร้อมตำแหน่งกัปตันทีม สอง ทิชาภาบุญเลิศ สาม สิริมามานกิจ หัวเสาบีหลัง หนึ่ง สุทัศตาเชื้อวูหลิม สอง พิมพิชยากกลำ สาม อัชราพรคงยศ สี่ ชัชชุอรโมกศรี ห้า ธนชชาสุขสด หก สิริภาพรจันทวิสูตร ตำแหน่งบอลเร็ว หนึ่ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ สอง หัตถยาบำรุงสุข สาม แก้วกัลยากมุทลา ตำแหน่งตัวรับอิสระ หนึ่ง ปิยนุชแป้นน้อย สอง สุภัตตาไพโรจน์ สำหรับหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้แก่โค้ชด่วนดนัย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของสาวไทยในรอบ แปด ทีมนะครับ แข่งขันวันพฤหัสที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า นี้นะครับ โดยสาวไทยจะพบกับเจ้าภาพตุรเคียเวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์สาวไทยกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ